ก็สั่งอะไรนะ เมนูสุดท้ายก็คือ
อันนี้
หมูสามชั้นทอดน้ำปลาแล้วก็จะให้บิลลี่ลองชิมดูว่ารสชาติเป็นไงอ่ะ
อันนี้เนี่ย เออ มีอยู่ช่วงหนึ่งบิลลี่ก็ชอบกินเมนูนี้มากๆ แล้วก็เอาไปทำเอง
อืม
ไม่รู้เกิดจากแชร์อันไหนกันแน่ หรืออะไรใครไปทำอะไรกันครั้งแรก แล้วก็เลยชอบกินมา แต่ตอนนี้ไม่กินเมนูนี้แล้ว เพราะว่า The Hunger ไม่พูดถึงเมนูนี้มั้ง
อืมดูสีหน้าในการกินนะ
เมนูนี้ขอแนะนำให้ทุกคนมากินนะ
โอ้โหแปลว่าถูกใจบิลลี่ครับเมนูสุดท้าย
เพราะว่า ปกติวันเสาร์จะกินหมูทอดที่ไอ้เนี่ย ที่หมู่บ้านประชาชื่นก็เป็นหมูทอด เนื้อหมูทอดไปแล้วก็เค็มๆออกแข็งหน่อย
อืม แล้วเจ้านี้เป็นไงบ้างคะร้านขมิ้น
แต่ไม่แห้ง อันเนี้ย อันเนี้ยแนะนำให้มากินเพราะว่ากัดเข้าไปแล้วอ่ะ หมูกรอบ หมูกรอบก็ยังเป็นความเป็นหมูกรอบ ส่วนเนื้อข้างในครับ
อืม
เป็นไขมัน
อื
แบบไม่รู้เลือกไขมันมายังไง
ม
กินเข้าไปละลายในปากเลย
อื
อร่อยสุด
ม อันนี้นะ
อยากให้ภรรยาลองชิมดู
อันนี้ บอกชื่อร้านเลยว่าชื่อร้านขมิ้นอยู่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้นชั้นไหนคะชั้นไหนนะ
ใช่ ชั้นหก
ชั้นหกอืมอันเมนูนี้แนะนำอ่ะบิลลี่แนะนำด้วยตัวเองนี่
โซนซี
โอเคอันนี้เมนูสุดท้ายอร่อยสุดนะคะ <laughs> จริงๆเราสั่งอะไรนะเมนูนะแต่ว่าเขาลืมทำ แกงอะไรนะคะ
ก็หมูเหมือนกันแต่หมูไม่ทำวง
เออแกงเต้าหมูใบชะมวงแต่ว่าเขาลืมทำอะค่ะก็เลยสั่งอันนี้แทนก็ถือว่าชดเชยกันเนาะอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำไปปะ
ดีดีลองชิมให้ลองชิมดู
โอเค โอเคโอเค ก็เดี๋ยวก็ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะชิมหมูก่อนค่ะ